เก็บมาเก็บมากูจะเอาไปกูจะเอาไปกินบ้านกูจะเอาไปกินบ้าน
พี่เอาเอาเอาสีแดงไปกินเล่นดูดิ
สีแดงกัน
นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยพี่ถ่ายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาเฮ้ยหันมาทางนี้เอออยู่กับรายการเซนฟิลนะครับ นี่ครับวันนี้ผมก็จะมาเก็บองุ่นป่าไปยำกินครับ ครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนู่นนู่นนู่นหันกล้องไปทางนู้นครับ
เดี๋ยวเดินเข้ามาใกล้ดิ โอ้ยก็หลายเลยนะครับ
โอ้โห นี่ครับองุ่นป่าโอ้โห
โอ้ย เราเราจะมากินกันนะครับนี่ดูกินสดๆน่าจะอร่อย
โอ้โห โอ้โห
อร่อยมากเลยครับ
โอ้โห
ฮะอย่าเพิ่ง
โอ้โห
ผมตัวเอง กูถ่ายคลิปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยหันมาทางผมนี่ผมจะมีพี่ตรงไหนอะ
จะบอก กูถ่ายคลิปจะบอกตัวเองกูถ่าย
แก้ตัวนะครับคุณพี่
ดูนี่คือลูกจะเดิน
กินอย่างนั้นไม่ถูกครับ มันต้องกินอย่างนี้
ดีมาก
ไอพีต้นอยู่ค่ะ
กินอย่างนั้นไม่ถูกครับ
พีต้นอยู่ค่ะ
เฮ้ยเขาจะไปไล่สัตว์
พี
กิน
กูจะไปแล้ว
ต้นอยู่ค่ะ
อย่างนี้ไม่ถูกครับ
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
นี่ครับ นี่ครับ มันต้องกินอย่างนี้ครับ มันต้องกินอย่างนี้ครับ เนื้อหน่อย
พวกบ้า ไอ้พวกบ้า